สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืนภูมิไพลินครับ วันนี้ผมกับกายนะครับ ก็จะเอา สองสิ่งนะครับมาเปรียบเทียบกันครับ <laughs> ไม่ใช่ปืนนะครับ ไม่ใช่ปืน ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น CZ 455 Varmint นะครับ ก็ใส่กล้องที่มาเอามาทดสอบก็คือกล้อง Element Optics Iris 3-9 เท่านะครับ หน้าเลนส์ 40 มิลนะครับ เส้นเล็งแบบ Plex ธรรมดาครับ
ครับสำหรับตัวอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นกล้อง Burris นะฮะยอดนิยมของทางร้านนะฮะ Burris 3-9 หน้า 40 เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็ง BDC ครับ
PDC นะครับผมถ้าเป็นชื่อของ ตัว Burris ก็จะเรียกว่าเป็น Plex Ballistic Plex
Ballistic Plex
นะครับผม
ครับ
ก็คือมีที่เล็งเผื่อ แล้วก็ รุ่นตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Droptine ก็เป็นรุ่นยอดนิยม
ครับ
ราคาเรียกว่าไม่แพงเริ่มต้นของ Burris ก็เรียกว่าเอากล้องขนาดสูสีนะ
ครับขนาดสูสีใกล้ๆกันครับ
ใช่ครับ ขนาดน้ำหนักอะไรเงี้ยใกล้ๆกันครับ ก็เอามาทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็มาอยู่กันที่สนามยิงปืนภูมิไพลินสนามยิงปืนยาว 50 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการตั้งศูนย์นะครับ หลังจากนั้นก็จะสลับกันยิงทดสอบนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือกายจะใช้กล้อง ตัว Trigger Cam นะครับ บันทึก พี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นว่าลักษณะเส้นเล็งที่มันแตกต่างกันยังไงนะครับผมความใสนะครับเท่าที่มันพอเห็นได้นะครับ แล้วก็ พวกเราก็จะมาสรุปให้ฟังนะว่าอะไรที่เราชอบกับไม่ชอบในกล้องทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ตามมาชมนะครับว่ามีเด็ดกันยังไง ครับก็หลังจากเราทำการทดสอบนะครับก็ทั้งสลับกันยิงนะครับแล้วเราก็บันทึก ภาพ จากหน้ากล้องด้วย Trigger Cam นะครับเพื่อพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นตัวเส้นเล็งนะครับผม คราวนี้เรามาสรุปกันว่า มีอะไรที่เราชอบแล้วก็เราไม่ชอบในกล้องทั้งสองตัวเอาจากน้องกายก่อน
ครับก็สำหรับตัว Burris นะฮะตัวนี้ที่ผมว่ามันไม่ที่ไม่ชอบสำหรับผมนะฮะก็คือผมว่าเส้นเล็งอ่ะมัน ค่อนข้างอ้วนไปนิดนึงสำหรับยิงเป้าเล็กๆระยะ50เมตรนะฮะแล้วก็ ส่วนที่2คือตรงเส้นเล็งเหมือนกัน ก็สำหรับผมอ่ะผมว่า ถ้าเป็นกล้องสไตล์เนี้ยผมมาติด22อ่ะผมไม่ค่อยได้ใช้เส้นเล็งเผื่อสักเท่าไหร่ ผมก็อาจจะชอบเป็นเส้นเล็งที่เป็นเพล็กหรือว่ากากบาทเฉยๆก็ผมว่าเพียงพอแล้วฮะ
ครับแล้วสำหรับ ตัวเนี้ยที่ชอบอะไรบ้างเราบอกไม่ชอบแล้วชอบอะไร
ตัวที่ชอบ
ชอบ
เรื่องภาพอะฮะตัวนี้ผมว่าตัวนี้ภาพจะดีกว่า ภาพค่อนข้างคมชัดกว่าแล้วก็ในส่วนของระยะตานะฮะไม่ต้องซีเรียสมาก จะขยับนิดนึงมันก็ยังเห็นภาพ ชัดอยู่ครับไม่มีวูบครับมาฝั่งตัวนี้นะฮะตัว
ครับผม
Element อ่ะที่ผมชอบคือที่บอกไปตัวเส้นเล็งอ่ะมันค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็นเพลกธรรมดาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนด้วยอันนี้เป็น ของส่วนบุคคลบางคนอยากได้เส้นเล็งที่มันใหญ่หน่อย
ใช่
บางคนอยากได้เส้นเล็งเล็ก
ใช่
ครับ แล้วก็ตัวภาพอ่ะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวนี้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ผมว่าตัวนี้มันได้ ความกว้างของ ภาพอ่ะมากกว่าตัวนี้นิดหนึ่ง ครับ
ใช่
ที่ผมลองดูครับ
ใช่ครับ ก็เอาคราวนี้กลับมาทางฝั่งผมนะครับอะไรที่ผม ชอบในนะครับ Element Optics Iris บ้างนะครับก็คืออย่างแรก ผมว่าหน้าตาครับดูหน้าตาภายนอก <laughs> จริงๆก็แล้วแต่นะครับไอ้เรื่องหน้าตาความคลาสสิกเนี่ยมันก็ ผมอาจจะเห็นตัวนี้มานานมั้งตัวนี้มันดีไซน์มันใหม่มันก็เลยดูนั่น อันที่สองก็คือ ของครบนะครับมีฝาเฝอลาย Element Optics มาเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้มันก็จะฝาฟิกแบบเรียบๆนะครับ อันที่3คือตัวเนี้ยเวลาปรับซ้ายขวาบนล่างมันปรับได้กว้างกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อดีเวลาไปติดปืนที่มันมี ยกหรือว่าแหวนที่มันเกิดแหวนมันไม่ได้เขาเรียกไม่ตรงเต็มที่เนี่ยปืนกล้องมันเอียงนิดนึงอ่ะการปรับเนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับผม ก็ส่วนที่ไม่ชอบนะครับก็จะเหมือนน้องกายก็คือผมว่าตัวเนี้ย เวลาเข้าหน้าเนี่ยมันต้องเข้าหน้าพอดี
พอดี
เวลาเราขยับนิดนึงเนี่ยมันจะเห็นวุบวับวุบวับนิดนึงแต่ว่าถ้าชำนาญในการยิงนะครับเข้าหน้าดีๆตั้งกล้องดีๆเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดจะรีบยิงเอาเข้าหน้าเนี่ยมันจะมีภาพวุบวาบนิดนึงในขณะที่ Droptine ไม่เป็น
ไม่เป็น
นะครับ Droptine เป็นน้อยมากนะครับเป็นน้อยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้ใช้งานได้แม่นกว่านะครับอันที่2ก็คืออย่างที่กายบอกก็คือความใสของเลนส์เนี่ยผมว่าสูสีเลยนะครับใกล้เคียงตัวนี้อาจจะออกแนวว่ากว้างกว่า
กว้างกว่า
Droptine นิดนึงด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้เข้าหน้าง่ายครับ ส่วนเส้นเล็งเนี่ยผมชอบแบบ Droptine ผมอันนี้ผมไม่เหมือนน้องกายครับกายก็จะชอบเส้นเล็งแผลเรียบๆแต่ผมเป็นคนชอบเผื่อแบบบางทียิงก็อยากจะมีเผื่อโน่นเผื่อนี่ตัวนี้มันก็มีที่ให้เล็งเผื่อนะครับก็ ส่วนก็ผมว่าก็จริงๆก็สูสีนะพูดถึงก็ได้เลยครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยตัดสินใจผมคิดว่าไม่ผิดหวัง ประกันก็ดีทั้งคู่นะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการซื้อกล้องไปแล้วก็มั่นใจว่าเราไปใช้งานมีปัญหาก็จะมี ยังไงผู้ผลิตเขาก็มั่นใจคุณภาพเพราะเขาจะดูแลเราอย่างเต็มที่นะครับผมครับ ส่วน ตัวเส้นเล็งก็คงเห็นในตัวที่ก็แคมแล้วนะครับว่าเป็นไงชอบไม่ชอบอันนี้พี่ๆเพื่อนๆเลือกได้เลย
ครับ
แล้วส่วนกลุ่มเนี่ยวันนี้ไม่ได้ถ่ายกลุ่มให้ดูนะครับก็บอกตรงๆว่าวันนี้ผมว่า กระสุนมาเนี่ยผมว่ากระสุนมันยิงแล้วแปลกๆมันกลุ่มมันกระโดดไปกระโดดมานิดหน่อยครับแล้วก็
ก็อาจจะไม่ได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกันก็อาจจะเทียบกลุ่มไม่ได้
เวลา ใช่ใช่แล้วก็พูดจริงถ้าเกิดว่าอยากจะทดสอบกลุ่มกับ
ครับ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับกล้องนะครับคือกล้องเนี่ยมันเที่ยงตรงแล้วแหละเพียงแต่ว่าบางทีเรายิงเนี่ยกลุ่มมันก็จะเปลี่ยนกระสุนไปมาก็เปลี่ยนเงี้ยนะครับใช่ไหมแล้วก็
นี่
ผมว่าปัจจัยหลายหลากนะครับก็เลยไม่อยากให้ดูกลุ่มอยากให้ดูว่าคุณภาพกล้องที่เห็นจากตัวที่ก็แคมแล้วก็จากที่ความข้อสังเกตของเราสองคนนะ
ครับ
ครับก็หวังว่า จะเป็นตัวเลือกของท่านนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับในการที่มองหากล้องเรียกว่าสายล่าสายเดินทุ่งนะครับในครั้งต่อไปนะครับ ก็ ถ้าชอบ Burris ก็ Droptine ครับ
มาทางอเมริกันก็เป็น Droptine ครับ
ใช่ครับผมถ้าเกิดมาทางสวีเดนก็มา Element Optics ครับผม ขอบคุณครับ